สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ก็มาถึงราศีธนูกันแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ ให้การติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดไลค์กดไลค์กดไลค์น้อยมาก นะคะ ก็นะกดไลค์ให้หงหน่อยนะคะ คนละหนึ่งไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ก็คนติดตามเยอะ แต่ว่ากดไลค์เอ้ยไลค์ไม่มีเลยนะคะ ก็ต้องขอเพื่อนๆนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็วันนี้หงจะเข้ามาดูนะคะ ดวงของชาวราศีธนูนะ ในช่วงของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูว่าชาวราศีธนูจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะ ก็ชาวราศีธนูในช่องของหงจะแบ่งตามแบบตะวันตกนะคะ ก็คือ อ่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะ ตรงนี้นะคะ ยี่สิบสอง พฤศจิกาถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวานะคะ ก็คือราศีธนูนะคะ แต่ว่าใครที่ไปผูกดวงมานะคะ ลัคนาธนูก็ดูได้ หรือว่าจะแบ่งตามแบบโหราศาสตร์ไทยก็ดูได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อย่าไปคิดมากนะ มันเป็นการดูแบบรวมๆนะคะ เป็นการดูแบบทั่วไป ไม่เจาะจงว่าเป็นดวงใครนะคะ ก็ ดูซิว่าจะตรงกับพลังงานส่วนใหญ่ ขนาดไหนนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวหงจะเริ่มเลยนะ ก็มาดูกันนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เดี๋ยวจะดูเป็นสอง layer นะคะ layer ก็คือดู ดูเดือนตุลาคมนะคะ แล้วก็อีก layer หนึ่งก็คือดูเป็นเป็นปีนะคะ ดูมกรากุมภามีนาเมษาไปสักหกเดือนนะคะ ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นปีหน้าไหมนะคะ ก็ ก็จะอัปเดตให้นะคะอ่ะไปดูกันเลยนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ถ้าตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่สิบเจ็ดเนี่ยก็ราหูจะย้ายนะคะ อาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่ที่หงดูเนี่ยนะคะไพ่หรือว่าการดูหมอทุกๆอ่าเขาเรียกว่าทุกๆคล้ายๆกับหลายๆแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแบบดูไพ่ทาโร่นะคะ ดูไพ่ ต่างๆเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แนวโน้มนะคะ ก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ หงก็เลยคิดว่า เดี๋ยวลองดูไพ่ซินะคะ จะออกมาเป็นยังไงนะ ก็นะคะ เดี๋ยวเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้ชาวราศีธนู สิบเอ็ด ใบนะคะ ธนูตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ไปดูซิว่าตอนนี้นะคะ ตัวตนชาวราศีธนูตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณได้ไพ่อะไรนะ ใบแรกชาวราศีธนูนะคะ ได้ไพ่ เก้าคทานะคะ เก้าคทาเนี่ยในที่นี้เนี่ยต้องหมายความว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานนะ ไม่ว่างานของคุณจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย คุณรู้สึกว่า กลัวว่ามันจะมีปัญหานะคะ หรือไม่ก็กลัวว่า มันจะไปต่อดีไหม ได้ไหมนะคะ ก็เกิดความกังวลนะคะ ไพ่เก้าคทาเนี่ยมันเป็นไพ่ของความกังวลนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าท้อถอยนะคะ กังวลแต่ว่าสู้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สู้นะคะ อยู่จนเนี่ยนะคะ ผ่านศึกสงครามมาจนแบบว่านะคะสะบักสะบอม แต่ก็ฉันก็ยังยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกนิดเดียวฉันก็จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีธนูนะ ถ้าตอนนี้คุณวิตกกังวลหรือมีปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักก็ตามนะคะ ขอให้คุณอดทนไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ มันก็จะผ่านไปแล้วนะคะ หงเชื่อว่าการที่ดาวย้ายมานะคะ ดาวจะย้ายในในวันที่ สิบเจ็ดเนี่ยนะคะ หรือกลางเดือนตุลาเนี่ยนะ มันสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยมันกำลังจะไปนะคะ มันก็ส่วนใหญ่ดวงจะออกมาคล้ายๆกันนะคะ ก็คือช่วงปลายเดือนเนี่ยจะดีกันหมดเลยนะคะ บางช่วงบางราศีเนี่ยต้นเดือนนี่ก็ยังมีปัญหาเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูซิว่ากังวลเรื่องอะไรนะคะ เรื่องงานหรือเรื่องอะไร อ๋อ เรื่องเงินนะคะคุณกำลังเป็นกังวลเรื่องเงินนะคะ กลัวว่าเงินจะไม่พอใช้นะ ชาวราศีธนูนะคะ เนี่ยนั่งกอดเก็บเงินเอาไว้นะคะ มือจับไว้เหยียบไว้เลยนะคะ เพราะว่านี่หมายไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีเงินนะคะ ชาวธนูคุณมีเงินนะ แต่คุณไม่อยากจะใช้เงิน เพราะว่ากลัวเงินในบัญชีเนี่ยมันลดลงไป หรือว่าเดี๋ยวไปเอาเงินที่ฝากไว้กินดอกนะคะ อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้ดอกหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะคือไม่อยากใช้เงินนะ ว่างั้นเถอะนะคะ หรือใช้ก็ใช้เท่าที่จำเป็นนะ ไม่อยากใช้เลยเงินน่ะนะคะ เนี่ยเห็นไหม ก็แสดงว่านะคะ อาจจะกลัวนะคะ ในเรื่องของการใช้เงิน หรือว่าเป็นกังวลในเรื่องเงินนะคะ เพราะว่าจริงๆสถานการณ์ตอนนี้มันก็นะ หลายๆล้านนะคะ หรือว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็อยากจะเก็บเงินเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ ชาวราศีธนูนะ แปดดาบนะคะ อืม ยัง ยัง ยังไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดีนะ เหมือนมืดแปดด้านนะคะ รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ค่อยมี power เลยนะคะ หรือทำอะไรก็รู้สึกว่า มันมีปัญหามันมีอุปสรรคไปหมดนะคะเนี่ยไพ่มันเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามพยายามยังไงเนี่ยดาบมันก็ยังมีนะคะถูกพันธนาการไว้อีกนะคือจะไปทำตรงนั้นก็ติดตรงนี้จะไปทำตรงนี้ก็ติดตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยเหมือนกับว่า กังวล นะมิน่าทำไมถึงกังวลนะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะไพ่ของความแบบมันไม่ได้ดังใจเลยอะนะคะรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันทำอะไรไปก็ไม่ work นะคะทำอะไรไปก็ได้ผลที่มันไม่ได้ดังใจนะคุณก็เลยอยากจะอยู่เฉยๆก่อนดีกว่านะคะคิดว่าอยู่เฉยๆก่อนก็ดีนะอืมนะคะ ที่ผ่านมาเออเนี่ยจริงๆนะที่ผ่านมาชาวราศีธนูอาจจะมีการเขาเรียกว่านะคะ ปิดก่อนโป๊ <laughs> อาจจะมีการขยับขยายธุรกิจนะคะหรือมีการลงทุนอะไรบางอย่างแล้วดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคุณรู้สึกเป็นกังวลว่ามันจะไปต่อได้ไหมนะคะบางคนถ้าเปิดร้านหรือว่า ทำขายออนไลน์นะคะหรือเริ่มเขาเรียกว่าลอนช์แล้วก็เริ่มต้นธุรกิจงานเสริมเนี่ยนะแต่รู้สึกว่าตลาดมันยังไม่ค่อยโอเคนะคะเนี่ยดูจากหน้าไพ่แล้วกังวลก็ไม่อยากจะไปลงทุนมันมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้เหมือนแบบเอออยากจะพักหรือว่าอยู่เฉยๆดีกว่านะคะยังไม่อยากที่จะมี action อะไรนะนี่ตรงนี้ก็คือช่วงต้นเดือนนะนะคะ นะ อืมแผนการคุณเนี่ยมีเยอะนะคะคิดไว้เยอะมากนะคะอยากทำนู่นทำนี่นะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวจะดูซิว่าครึ่งเดือนหลังมันจะไปได้ไหมอ้าโอเคอยู่นะไพ่ขึ้นสามถ้วยนะคะ ขึ้นสองถ้วยโอเคนะคะ ขึ้นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ขึ้นไพ่ Queen of Wands นะอืมเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้นะ สองคทานะคะอาจจะต้องปรึกษาผู้รู้นะดูจากหน้าไพ่นะคะปรึกษาหาหาจะคือช่วงปลายเดือนเนี่ยดีนะจะเจอกัลยาณมิตรนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณเนี่ยนะคะวางแผนหรือว่าคิดกังวลในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะ มันอาจจะเครียดนะคะแต่พอปลายเดือนไปแล้วนะคะเห็นไหมคะเหมือนกับที่หงคิดไว้ว่าเนี่ยปลายเดือนจะต้องดีเพราะว่าราหูย้ายนะคะถ้าดูตามโหราศาสตร์ไทยนะแล้วก็จริงๆนะคะดูจากหน้าไพ่อันแรกนะครึ่งแรกนะคะโอ้โหเครียดไม่รู้จะทำยังไงเลยแผนการที่จินตนาการไว้ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่านะคะ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยดีเลยกลัวมันจะบางทีเนี่ยมันมันเพิ่งเปิดอะนะบางทีมันก็อาจจะยังไม่ค่อย คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าพอกึ่งหลังวันที่สิบห้าไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าจะได้ข่าวดีนะเออนะคะ จะได้ข่าวดีในเรื่องของ อ่างานที่คุณขยับขยายออกไปหรือว่าคุณที่ทำงานเสริมนะคะเนี่ย จะมีกัลยาณมิตรนะคะ สินค้าของคุณเนี่ยนะ จะจะเรียกว่ามีคนบอกต่อนะคะ คนที่ใช้แล้วก็บอกต่อนะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่สามถ้วยสองถ้วยนะคะ ใช้แล้วดีแล้วก็บอกต่อนะคะ หรืออาจจะ จากการที่ขายให้แบบเขาเรียกว่าคนที่รู้จักกันนะลูกค้าประจำก็ได้นะคะเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ มันจะไปแรงนะคะ ตอนอ่าครึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยนะคะไพ่ขึ้นราชินีถือคทาแล้วนะคะสองคทานะคะ ก็เอาเป็นว่างานเสริมนะที่คุณเนี่ยนะไพ่คุณกังวลเกี่ยวกับงานที่คุณขยับขยายนะคะ มันจะดีนะคะ มันจะดีในครึ่งหลังนะครึ่งหลังเนี่ยจะได้ฉลองประสบความสำเร็จเลยแหละนะคะ จะมีคนที่เขา มีลูกค้าเข้ามาใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะได้ partner หุ้นส่วนที่ดีหรือว่าเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะคะอ่าเขาก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีหรือว่า ช่วยกันดีนะคะ ช่วยกันดีนะ คือได้ partner หุ้นส่วนที่ดีอะนะคะ ครึ่งหลังเนี่ยน่าจะรู้แล้วแหละนะ ส่วนครึ่งแรกเนี่ยชาวธนูนะคะอาจจะเครียดๆหน่อยนะคะ วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยนะอาจจะเครียดว่ากลัวว่าลงทุนไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ พอสิบห้าไปแล้วเนี่ยได้ฉลองเลยชนแก้วนะคะโปรเจกต์ประสบความสำเร็จนะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำก็แล้วแต่นะคะทำงานประจำเนี่ยก็ กลัวว่าจะมีปัญหานะคะ หรืออาจจะกลัวว่าเอ๊ะเจ้านายจะพอใจผลงานหรือเปล่านะคะ หรือว่า งานเราเนี่ย มันจะมันจะดีไหมนะคะผลตอบรับหรือโปรเจกต์ที่ทำเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะคะ ก็เป็นกังวลนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ ครึ่งหลังเนี่ยเห็นชัดมากเลยว่าการงานจะออกมาดีนะคะ ผลเนี่ยจะได้ชนแก้วหรือได้ฉลองนะ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า ปลายเดือนดีมากนะคะ ขึ้นทั้งสองสองคทาและราชินีคทานะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยจะว่าไปนะ มันเห็นแค่สี่เหรียญนะคะ อาจจะเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นนะ เป็นแค่ช่วงเริ่มต้นนะคะ เอ่อเราจะต้องดูดูต่อไปนะ เพราะว่า ไพ่เนี่ยมันยังไม่ขึ้นเหรียญยังไม่ค่อยเห็นก็แสดงว่าก็อาจจะต้องมีการใช้เงินนะคะ ในการลงทุนในการซื้อของนะ ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ คุณถึงแบบไม่ค่อยอยากจะไม่ค่อยอยากจะลงกลัวกลัวนะคะ กลัวว่ามันจะออกมาไม่ดีนะ โอเคนะคะ ในเรื่องของงานนะ ถ้าคนทำงานประจำนะคะ ก็ คุณจะต้องทำใจนิดนึงนะคะ ช่วงแรกนะ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ มันจะดีขึ้น นะจะจะผู้ใหญ่ก็จะให้ความเขาเรียกว่าให้ให้ให้ความเขาเรียกว่าเอ็นดูนะคะ หรือไม่ก็ เขาเรียกว่าจะเห็นความจะเห็น ความสามารถของคุณในช่วงท้ายเดือนเนี่ยเห็นไหมราชินีถือกระทานะคะไปแรงเอาตอนท้ายเดือนนะอาจจะได้ขยับขยายนะคะบางคนก็อาจจะได้โยกย้ายนะไพ่ขึ้นสองคทานะคะได้โยกย้ายไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ปลายเดือนเนี่ยคุณเองอาจจะต้องเดินทางไกลก็ได้นะคะหรือได้ข่าวจากทางไกลนะหรือไม่ก็ งานที่คุณทำเป็นงานที่สองเนี่ยนะคะ อาจจะใช่ของที่ทำงานหรือเป็นงานของคุณเองเป็นงานเสริมเนี่ยนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะเพราะว่าคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเร่งนะคะเร่งหมายถึงว่าอยากให้อยากผลักให้งานที่เป็นอ่างานของคุณอันเนี้ยนะคะอ่าได้ลอนช์หรือไม่ก็ให้ออกไปสู่ตลาดอย่างเร็วโดยเร็วอะนะเพราะว่ามันจะได้เป็นที่รู้จักนะคะแล้วก็จะได้ทำเงินนะแต่หงคิดว่า ช่วงเนี้ยนะคะมันประสบความสำเร็จดีแต่ว่าเงินที่ได้เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องนำมาลงทุนก่อนนะคะมันก็เลยยังไม่ค่อยเห็นเป็นกำไรที่มันเหลือเยอะนะคะอืมไม่ต้องกังวลนะหงคิดว่ามันจะประสบความสำเร็จนะคะ คนทำงานก็ไม่ว่าออนไลน์ก็เหมือนกันนะคะออนไลน์ก็เนี่ยแหละนะคะเหมือนกันเลยนะคนทำงานประจำก็ อาจจะต้องออกไปข้างนอกบ้างนะอาจจะต้องออกไปข้างนอกบ้างนะคะเนี่ยเห็นไหมอยู่บนหลังม้านะคะ อาจจะต้องมีการเดินทางบ้างติดต่อนะคะติดต่อผู้คนหรือไม่ก็ไปหา connection นะคะช่วงกึ่งหลังไปแล้วนะอาจจะได้รู้จักคนใหม่ๆมากขึ้นนะคะแล้วก็เดินทางไปทำความรู้จักก็ได้นะดีกับอาชีพที่ต้องเดินทางนะคะให้คุณกับอาชีพที่อาจจะเป็นเซลล์เป็นอะไรพวกนี้ที่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะยังไม่ค่อยต้นต้นต้นเดือนนะครึ่งเดือนแรกยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เอาเป็นว่าเดือนนี้เนี่ยชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะเสน่ห์แรงนะคะอาจจะมีคนเนี่ยเข้ามาจีบนะอาจจะมีคนเข้ามาจีบนะคะช่วงนี้มีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะปีหน้านะคะปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะพบรักที่ผ่านมา บางทีอาจจะเจอคนทางไกลหรือไม่ก็เป็นความรักทางไกลนะคะแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็ คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่นะคะแต่ปีหน้าเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยที่จะ ถ้าสมมติว่ายังเดทคนเดิมอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้เจอกันนะคะมีโอกาสที่เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะเพราะว่าไพ่เนี่ยมันขึ้นสามถ้วยสองถ้วยนะคะอันนี้หงมองเป็น layer ในปีหน้านะคะก็คือช่วงมีนาเมษาพฤษภามิถุนาไปแล้วนะคะปีหน้ามีโอกาสที่จะได้เจอความรักนะคะได้พบรักมีแฟนนะคะได้ตกลงเป็นแฟนกันถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันนะก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะต่างคนก็ต่างเขาเรียกว่าคนนึงก็มีเสน่ห์นะอาจจะคุยหลายคนอีกคนนึงก็ไม่ค่อยจะนะคะไม่ค่อยจะเปิดตัวหรือไม่ค่อยจะมี action เท่าไหร่ค่อนข้างจะนิ่งๆทั้งคู่นะคะชาวราศีธนูนะแต่ว่าปีหน้าไปแล้วนะคะ หรือไม่ก็ต้นเดือน เอ้ยไม่ใช่ปลายเดือนนะคะปลายเดือนอาจจะได้ข่าวนะคะอาจจะได้ข่าวจากคนรักก็ได้นะแต่หงคิดว่า มีโอกาสเหมือนกันนะคะที่จะได้เจอนะได้เจอความรักนะคะ ถ้าตุลาไม่ได้เจอนะอืมคุณเดือนนี้ครึ่งเดือนหลังก็มีโอกาสจะเจอความรักนะคนที่เป็นโสดนะคะหรือไม่คนที่คุยกันแล้วไม่ค่อยมี action นะคะอาจจะมีการเดินทางมาเจอกันนะถ้าเดือนนี้ครึ่งเดือนหลังไม่เจอกันนะคะก็ มีโอกาสเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าไม่เจอกันตอนนี้ก็มียังมีโอกาสอยู่นะยังมีโอกาสที่จะพัฒนาเพราะว่าดูเหมือนมันเป็นความรักทางไกลนะคะอาจจะมีการติดต่อมานะคะปีหน้านะมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเออมันต้องบอกแบบนั้นเพราะว่ามันมีไพ่อุปสรรคอยู่นะคะมันมีถ้วยที่ไม่ดีนะคะแล้วก็มีแปดดาบเหมือนใครบางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะมีพันธะเก่าๆติดติดอยู่นะคะมันก็เลยไม่สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วนะคะบางทีมันอาจจะต้องจัดการกับความสัมพันธ์เดิมๆอาจจะเป็นฝั่งคุณอาจจะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามอาหงคิดว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะมีโอกาสนะอย่างที่บอกก็คือว่าถ้าครึ่งครึ่งหลังไปแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะปีหน้าเนี่ยอาจจะได้ตกลงกันหรือถ้าดวงใครบุญดีนะคะหรือไม่ก็เขาเรียกว่าแล้วแต่พื้นบุญนะเออนะคะ อาจจะได้ตกลงเป็นแฟนกันในครึ่งหลังนะคะถ้าไม่ครึ่งหลังก็ปีหน้าช่วงต้นต้นปีนะคะเดือนที่สามไปแล้วมีนาไปแล้วนะ เอ่อแล้วก็นะคะ บางคนเนี่ยเหมือนกับเคยมีความรักมาไงนะคะเคยผิดหวังมาก่อนนะเคยผิดหวังเคยถูกทิ้งมาก่อนมันก็เลยกลัวกังวลว่ามันจะเกิดซ้ำอีกมันก็เลยทำให้ไม่ไม่ค่อยจะมี action ในความสัมพันธ์นะคะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาเยอะก็ตามเนี่ยไพ่เนี่ยถ้ามองในแง่ของความรักอ่ะมันเหมือนคุณก็ผ่านศึกสงครามมาแล้วนะคะก็คืออาจจะเจอความผิดหวังนะคะถูกทิ้งหรือเจอคนที่มันไม่ดีหรือว่าเรามีประสบการณ์ที่มันไม่ดีมันแบบมันฝังใจอ่ะนะมันก็เลยทำให้เราไม่อยากที่จะเปิดใจง่ายๆนะคะ อ่ามันก็เลย ความสัมพันธ์มันก็เลยตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ฉุดรั้งคุณไม่ให้พัฒนาไปก็ได้ถึงแม้จะมีคนเข้ามาคุยเยอะแยะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาดูก่อนว่ามันเป็นที่ตัวคุณหรือตัวฝั่งตรงข้ามที่เขาแบบมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะ แต่ยังไงก็ตามนะเอาเป็นว่านะคะหลังจากที่ราหูย้ายไป อ่าหรือสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยนะคะ มันมัน อ่าเขาเรียกว่าย้ายไปหรือว่ามันหายไปเนี่ย ครึ่งหลังไปแล้วอะจะดีเอาเป็นว่าตั้งแต่ครึ่งตุลาหลังไปนะคะความรักของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะจะเริ่มดีขึ้นจะค่อยๆพัฒนาไปมีโอกาสที่จะได้สมหวังนะคะ ปลดปล่อยไอ้พันธนาการที่มันอะไรแย่ๆนะคะ มันมันมันมีความเป็นไปได้นะบางทีนะถึงเวลามันหลุด มันหลุดออกจาก เขาเรียกอุปสรรคอะนะคะมันจะก็อยู่ดีๆมันก็เออเห็นทางสว่างไปซะงั้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะก็ทนอีกนิดนึงทนอีกนิดนึงนะคะรอให้มันผ่านช่วงสักประมาณ สิบสี่ สิบห้า ไปแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะเนี่ยช่วงต้นเดือนเห็นไหมต้นเดือนไม่ค่อยดีเลยนะคะไม่ค่อยแบบเปิดตัวอะไรเท่าไหร่เลยนะพอครึ่งหลังไปแล้วดีเห็นไหมคะสามถ้วยสองถ้วยอัศวิน ติดสปีดเลยนะคะเนี่ยนะทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักเลยนะคะ ก็คืออุปสรรคเนี่ยแหละนะกับพันธนาการที่มันไม่ดีเนี่ยแหละมันทำให้ไปช้านะคะ เพราะฉะนั้นรอนิดนึงนะคะชาวราศีธนูนะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่า สายตาหนึ่งนะคะบ่าไหล่นะคะ แล้วก็เนื้อตัวนะคะหมายถึงว่าอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปยกของหรืออย่าไปผิดท่านะคะ บางคนเนี่ยไปนวดแบบใช้ความรุนแรงมันจะทำให้เราระบมได้นะกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้นะคะมันก็จะเจ็บนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลมากนะคะมีแค่หนึ่งก็คืออารมณ์นะคะหนึ่งอารมณ์ก็คือพยายามใจเย็นๆนะเพราะไพ่เนี่ยมันอัศวินถือดาบนะคะเหมือนเหมือนกับเร่งรีบอะนะคะเอออยากเร่งให้มัน ไปเร็วๆหรือว่าจะถึงจุดที่คุณต้องการนะคะใจเย็นๆนะสโลว์ดาวนิดนึงนะคะแล้วก็ ออกกำลังกายอย่านั่งท่าเดิมนานๆนะคะอย่าอยู่ท่าเดิมนานๆนะคือไพ่แปดดาบเนี่ยมันเหมือนกับว่าเหมือนโดนกระดุกคือกระดุกกระดิกไม่ได้นะคะบางคนก็อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะก็คือนั่งท่าเดียวนานๆหรืออยู่ในท่าที่มันไม่ค่อยได้ขยับนะคะเพราะฉะนั้นก็คือขยับนิดนึงนะเออนะคะ บางทีเนี่ยบางคนนะสมัยสมัยใหม่เนี่ยนะคะหงเห็นบางคนคนต่างชาติเขาจะตั้งเวลาไว้เลยนะว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยสมมตินั่งไปนะจะมีตั้งเวลาไว้ว่าเออต้องลุกขึ้นมาเดินทุกชั่วโมงนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยร่างกายหรือการไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่คุณต้องระวังนะคะก็คือการอย่าอยู่เฉยๆอย่าอยู่ท่าเดียวนะคะออฟฟิศซินโดรมนะต้องระมัดระวังนะคะ นั่งยกของอะไรก็ตามอย่าผิดท่านะคะ ก็มีประมาณเท่านี้นะเออมันมันดูมันไม่ได้มีไพ่รุนแรงอะไรมากนะคะมีแต่ความกังวลกับพันธะอะไรต่างๆแค่นั้นเองที่มันแบบยังดึงคุณอยู่ยังฉุดรั้งคุณอยู่ไม่ให้ไปข้างหน้านะคะ ไปก็ไปก็คิดมากเห็นไหมคะไพ่ดาบขึ้นเต็มไปหมดเลยแต่ว่านะอย่างที่บอกก็คือช่วงครึ่งหลังไปแล้วจะดีนะคะส่วนเรื่องโชคลาภอะหงยังไม่เห็นไพ่เหรียญนะเห็นแต่ไพ่เหรียญมีใบเดียวนะคะก็คือสี่เหรียญก็คือช่วงนี้อาจจะใช้เงินเยอะในการลงทุนหรือการอ่าเขาเรียกว่าทำธุรกิจนะคะขยับขยาย หรือไม่ก็ถ้าคนทำงานประจำเนี่ยก็อาจจะไปซื้อของนะคะ มีสิ่งของที่อยากได้เยอะแยะไปหมดหรือว่าคุณเองอาจจะช่วงนี้นะคะคนที่ทำงานประจำอาจจะใช้เงินเยอะนะคะใช้ไปในสิ่งที่คุณอยากได้หรือว่าสิ่งที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันเป็นความฝันหรือว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเขาเรียกว่าอาจจะค่อนข้างไปในการฟุ่มเฟือยนิดนึงนะคืออยากได้อะไรก็ซื้อซื้อซื้อนะคะเพราะฉะนั้นก็ มันก็เลยอาจจะทำให้การเงินเนี่ยนะมันยังไม่เห็นชัดนะคะใช้ทั้งซื้อแล้วก็ใช้ทั้งลงทุนหรือว่าให้ทำงานเนี่ยก็แล้วอาจจะซื้ออาจจะซื้อพวกเครื่องมืออุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะที่มาใช้ในการทำงานก็ได้นะคะเนี่ยไพ่มันก็ขึ้นอาจจะซื้อเยอะนะมีสิ่งที่อยากได้หลายอย่างนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำส่วนคนที่ทำพวกออนไลน์หรือต้องลงทุนเนี่ยก็คือเงินไปจมอาจจะตอนนี้ต้องซื้อของเข้าร้านนะคะเงินมันอาจจะไปอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าหงคิดว่ามันมันก็มีโอกาสที่เงินมันจะเข้ามานะเพราะฉะนั้นโชคลาภเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นนะคะไม่อยากให้ไปเล่นมากนะชาวราศีธนูนะคะ เก็บเงินเอาไว้รู้สึกเหมือนคุณน่ะมีเงินเก็บไม่ใช่ว่าไม่มีมีแต่ไม่อยากใช้นะคะหรือไม่ก็บางคน ใช้จนไม่เห็นเงินในนี้นะมีแค่สี่เหรียญนะคะพอใช้ใช้ไปแล้วรู้สึกเอ้ยใช้เยอะแล้วอะไรประมาณเนี้ยถ้าใช้อีกเดี๋ยวเงินหมดนะคะก็เลยแบบว่าไม่ใช้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เป็นไปได้หลายสถานการณ์นะคะอันนี้แล้วแต่คนเลยนะ แต่ก็นะตัวเงินนะคะโชคลาภยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นโอ้ยังไม่อยากให้เล่นเยอะนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเงินมันเงินที่มันลอยมาหรือเงินที่มันได้จากโชคลาภมันยังไม่เห็นนะคะมันจะมีแค่เงินที่คุณเนี่ยมีเงินเก็บนะคะมีเงินเก็บแต่ว่าไม่ค่อยอยากใช้นะคะเพราะว่ากลัวว่ามันจะหมดหรือว่าไม่อยากใช้ไปในทางที่มันแบบนะคะ สิ้นเปลืองอะนะก็หรือไม่ใช้ไปเยอะแล้วแล้วก็แบบกลัวหมดก็ได้นะคะเออก็นะคะมีประมาณเท่านี้นะส่วนสุขภาพก็บอกไปแล้วนะคะระวังออฟฟิศซินโดรมนะคะออกขยับแข้งขยับขาออกกำลังกายบ้าง นะ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะชาวราศีธนูนะแล้วก็พบกันใหม่เดือนหน้านะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ